สวัสดีครับ วันนี้ได้ หูฟังบลูทูธนะครับ จาก Xiaomi มารีวิวให้ดูตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Xiaomi Wireless Bluetooth สี่จุดหนึ่ง Music Sport Earbuds นะครับ จาก Gearbest ดอท คอม นะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวมาดูแกะกล่องกันเลยเลยครับ ก็กล่องก็ที่ได้มาก็ประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้กล่อง ข้างล่างก็ไม่มีอะไร กล่องเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่ ข้างหลังก็จะมีสเปคนิดหน่อยแต่เป็นภาษาจีนนะครับ ตัวนี้มาจาก Gearbest นะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยครับ แกะกล่องมาก็จะมีตัว หูฟังนะครับ อันนี้เป็นข้างซ้ายครับ เดี๋ยวอันนี้เป็นข้างขวานะครับ จะมีปุ่ม เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็รูใหม่ กดค้างไว้ อันนี้เข้าอยู่สู่ในโหมด แพร์นะครับ ก็ในกล่องก็จะมีสาย ยู เอส Micro ยู เอส บี นะครับสำหรับชาร์จ สีขาวนะครับแล้วก็มียางรองหู มีให้อีกสี่คู่นะครับ ไซส์ต่างๆ ก็มีแค่นี้ มีคู่มือ ภาษาจีนนะครับ ตรงนี้เป็นตัวปรับระดับสายนะครับทำได้ดีทีเดียวปั๊ม ตัวหนังสือ เอ็ม ไอ นะครับ สวยงาม และนี่ก็คืออุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดนะครับ ก็ประกอบไปด้วย ตัวหูฟังนะครับ สาย ไมโคร ยู เอส บี สำหรับชาร์จ คู่มือภาษาจีน แล้วก็ ยางรองหูสำรองอีกสี่คู่ครับ การสวมใส่ก็แบบในรูปนะครับ ขอใช้รูปจากเว็บ Xiaomi เองนะครับ ก็เป็น หูฟังแบบยัดไปในหูนะครับ แล้วก็มี สายคล้องหู ทำให้แน่นหนาครับ เวลาใส่ออกกำลังกายก็ไม่หลุด ด้านหลังยังสามารถปรับระดับสายได้อีกนะครับ